بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم คืนนี้เราจะอ่านหนังสืออัลฟาวาอิดเล่มที่สามเกี่ยวข้องกับบันทึกความคิดของอิบนุกอยยิม อิบนุกอยยิมเนี่ยเป็นนักวิชาการเป็นอุลามะ ที่ยิ่งใหญ่นะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ของ เชคคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์อิบนุกอยยิมเนี่ยเป็นคนที่เอ่อเป็นนักวิชาการหรือนักปราชญ์เป็นอุลามะที่ ปกป้องศาสนาอิสลามนะครับแต่ก็อยู่บนแนวทางซะลฟุสซอเลห์นะครับเรามาดูนะครับ บทเรียนที่อิบนุกอยยิมเนี่ยได้ถอดมาก็คือว่าหนึ่ง นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการมุ่งสู่เป้าหมายอันสูงส่ง คือเราทุกคนมีเป้าหมายใช่ไหมครับเป้าหมายอันสูงส่งคือการแสวงหาความใกล้ชิดและพึงพอใจจากอัลลอฮ์นี่คือเป้าหมายของเราทุกคนไม่ใช่สิ่งอื่นใดเนาะ เป้าหมายอันดับแรกก็คือว่าเราต้องแสวงหาความใกล้ชิดและความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อถูกวางอยู่บนความตั้งใจอันแน่วแน่เราต้องมีความตั้งใจอันแน่วแน่และมีเจตนารมณ์อันดีงามมีเป้าหมายที่ดีงามผู้ใดขาดสองสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องยากที่จะไปถึงเป้าหมายที่เขามุ่งแสวงหาเราต้องมีความตั้งใจอันแน่วแน่และก็ต้องมีเป้าหมายที่ดีนะครับความมุ่งมั่นของบุคคลหนึ่งจะสูงส่งได้เมื่อผูกพันกับ พระเจ้าเพียงองค์เดียวปราศจากบุคคลอื่นมาเข้ามาสอดแทรกขณะที่การมีเจตนารมณ์อันดีงามจะช่วยผลักดันให้บ่าวไปถึงเป้าหมายสูงสุด เจตนาที่ดีจะทำให้บ่าวมองเห็นเส้นทางเดียวที่ทอดตรง โดยไม่ไขว้เขวพาเจตนาไปข้องแวะกับสิ่งอื่นความมุ่งมั่นจะทำให้เป้าหมายที่ตั้งใจไว้มีเพียงหนึ่ง เมื่อสิ่งที่ต้องการและเส้นทางที่เลือกไปในทิศทางเดียวกันบ่าวย่อมสามารถไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ได้สำเร็จ หากความตั้งใจของบ่าวอยู่ในระดับต่ำเนื่องจากไปข้องเกี่ยวกับเรื่องเสื่อมทรามทั้งหลายไร้ความเชื่อมโยงกับเป้าหมายสำคัญนั่นคือความพึงพอใจของอัลลอฮ์หรือมีเจตนาที่ไม่ดีเข้ามาเกี่ยวเขาก็จะไม่มีทางไปถึงเป้าหมายสูงสุดที่วางไว้ฉะนั้นเนื้อหาของประเด็นนี้จึงขึ้นอยู่กับความตั้งใจและเจตนารมณ์หรือว่าเป้าหมายของตัวบ่าวเป็นสำคัญทั้งสองปัจจัยนี้คือเป็นสิ่งที่บ่าวต้องมีเพื่อให้เกิดเป้าหมายที่ชัดเจนและเส้นทางที่จะใช้ในการดำเนินไปซึ่งทั้งบทที่กล่าวมาจะไม่เกิดขึ้นนอกจากบ่าวจะละทิ้งสามประการต่อไปนี้คือหนึ่ง ละทิ้งวัฒนธรรมที่เคยชินธรรมเนียมปฏิบัติและสถานภาพทางสังคมที่มนุษย์ปั้นแต่งขึ้น สอง หลีกเลี่ยงอุปสรรคอันเกิดจากปัจจัยดุนยาที่จะเข้ามาขัดขวางจากเป้าหมายและเส้นทางที่วางไว้รวมถึงดึงเขาออกจากแผนที่ตั้งใจ สาม ตัดขาดความผูกพันทางใจกับสิ่งที่อาจเข้ามากั้นขวางระหว่างเขากับความผูกพันที่เกี่ยวกับเป้าหมายสูงสุดอย่ารักสิ่งอื่นมากไปกว่ารักและผูกพันกับอัลลอฮ์ ข้อแตกต่างระหว่างประการที่สองหรือและประสามคืออุปสรรคในข้อสองหมายถึงสถานการณ์หรือปัจจัยภายนอก ส่วนข้อสามหมายถึงความผูกพันภายในหัวใจ กับสิ่งที่เป็นอนุมัติตามหลักการศาสนา หรืออะไรก็ตามที่เข้าข่ายนี้ พื้นฐานหลักก็คือต้องพยายามตัดส่วนเกินที่ทำให้บ่าวหมกมุ่นจนละเลยจากเป้าหมายสำคัญของชีวิตออกไป อาทิเช่นการดื่มกินเกินความจำเป็นการนอนมากเกินไปหรือเข้าสังคมจนเกินควร เพึงนำเอาเข้าคิดจากเรื่องข้อคิดจากเรื่องนี้ไปเสื่องช่วยให้ไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ ปัจจัยปฏิเสธจะข้องแวะ <coughs> กับปัจจัย <coughs> ต้องตาม <coughs> ที่กลายเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ถึงเป้าหมายอันสูงส่ง หรือทำให้ความตั้งใจที่เคยมีอ่อนกำลังลง ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงช่วยเหลือ หมายความว่าเนี่ยท่านเชคบอกว่าเป้าหมายสูงสุดของเราจะต้องตั้งหมายว่าเป้าหมายที่สูงสุดของเราคือต้องทำให้อัลลอฮ์ทรงรักเราและพอใจต่อเรา โดยที่เราจะต้องมีสองอย่าง และก็ละทิ้งสามอย่าง สองอย่างที่เราต้องมีคือหนึ่งความตั้งใจ เราต้องตั้งใจแน่วแน่ สองก็คือจะต้องมีจุดประสงค์หรือเป้าหมายที่ดีนะครับ และละทิ้งสามอย่าง สามอย่าง ถ้าเราจะไปเข้าสู่เป้าหมายเนี่ยเราต้องละทิ้งสามอย่าง อย่างแรกก็คือหนึ่งละทิ้งความเคยชิน ยะละทิ้งตำแหน่งต่างๆ ลาภยศในทางโลกนี้ต้องละทิ้ง ไม่งั้นมันจะไม่สู่เป้าหมาย สองละทิ้งหรือหลีกเลี่ยงอุปสรรคทางด้านดุนยาที่เข้ามาเข้ามาแทรกแซงไม่ให้เราใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ใกล้ชิดเอ่อเข้าใกล้เป้าหมายสูงสุด และก็สามคือตัดขาดความผูกพันต่างๆที่เราทางใจต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยคือออกห่างจากเป้าหมายสูงสุดหรือ